โลกของอาชญากรรมไทย มีชื่อหนึ่งที่ถูกกล่าวขวัญอย่างกว้างขวาง ทั้งในวงการสืบสวนและสังคมทั่วไป ชื่อที่เปี่ยมไปด้วยความลึกลับ และเสียงกระซิบแห่งความรุนแรง เอกขาว หรือชื่อจริงว่า นายเอกชัย ชุณหชัย เรื่องราวของเขาไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ยิงกันธรรมดา หากแต่เป็นจุดบรรจบของความทะเยอทะยาน ความผิดพลาด และความสิ้นหวังของชายคนหนึ่ง ที่เติบโตมาท่ามกลางโลกสองใบ ใบหนึ่งคือครอบครัวที่เคยมีอำนาจและอิทธิพล อีกใบคือเงามืดของยาเสพติดและวงการพนันที่ลากเขาลงสู่หุบเหวแห่งอาชญากรรม ชื่อเอกขาวปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ ในฐานะผู้ต้องสงสัยสำคัญในคดีฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และจบชีวิตลงอย่างดุเดือด ในเหตุวิสามัญฆาตกรรมกลางบ้านพักในจังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องนี้ไม่ได้เพียงเป็นคดีหนึ่งในแฟ้มของสำนักงานตำรวจเท่านั้น แต่เป็นภาพสะท้อนของสังคมไทย ที่อำนาจ ความรุนแรง และความจนตรอกของชีวิตมนุษย์เดินเคียงคู่กันอยู่เสมอ นายเอกชัย ชุณหชัย หรือที่รู้จักในชื่อเอกขาว เติบโตขึ้นมาในพื้นที่ชุมชนย่านสำเหร่ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ชุมชนเก่าที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายอาชีพ ทั้งพ่อค้า คนงาน และนักเลงหัวไม้ที่เดินวนเวียนอยู่ตามตรอกซอก ความเป็นเด็กหนุ่มในย่านเช่นนั้น มักหมายถึงการได้เห็นอิทธิพลและอำนาจในรูปแบบที่ไม่เคยปรากฏบนหน้าหนังสือกฎหมาย ครอบครัวของเอกขาวมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา บิดาเคยดำรงตำแหน่งเป็นกำนันในพื้นที่บางหัวเสือ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นชายที่มีทั้งบารมีและความเข้มแข็ง แต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นคนอารมณ์ร้อน มีรายงานว่าเคยใช้อาวุธปืนยิงลูกเขยของตนเองในเหตุทะเลาะวิวาทภายในครอบครัว เหตุการณ์นั้นกลายเป็นเงาดำในความทรงจำของคนรอบข้าง และอาจเป็นรอยแผลที่ฝังลึกในใจลูกชายอย่างเอกขาว แม่ของเอกขาวเป็นหญิงใจแข็งที่พยายามเลี้ยงดูลูกท่ามกลางความขัดแย้งในครอบครัว แต่สุดท้ายชีวิตสมรสก็พังลง ทั้งสองแยกทางกันในที่สุด เอกขาวกับน้องชายที่ชื่อเทิดเกียรติ หรือที่คนในละแวกเรียกว่าเก่ง จึงเติบโตมาท่ามกลางความสับสน และความขาดในด้านอบอุ่นของครอบครัว เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม เอกขาวมีชื่อเสียงในวงการพนันย่านฝั่งธน เป็นชายที่มีบุคลิกสุขุม พูดน้อยแต่ดวงตาคมและแววตาที่ไม่ไว้ใจใคร เขาชอบท้าทายโชคชะตา ทั้งในวงไพ่ สนามมวยและสนามม้า จนในที่สุดความทะเยอทะยานนั้นนำเขาเข้าสู่วงจรที่ใหญ่กว่าการพนัน นั่นคือการค้ายาเสพติด จากชายหนุ่มในละแวกสำเหร่ เขาย้ายไปตั้งหลักอยู่ย่านภาษีเจริญ ซึ่งในช่วงเวลานั้นกลายเป็นพื้นที่ที่ตำรวจจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะมีการระบาดของยาไอซ์และยาเม็ดอย่างหนัก เอกขาวเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะนายหน้าคนหนึ่งในเครือข่ายยาเสพติดระดับย่อย แต่เพราะความระมัดระวังและสายสัมพันธ์ในพื้นที่ทำให้เขาหลุดจากการจับกุมมาหลายครั้ง รายงานของเจ้าหน้าที่ในเวลานั้นระบุว่า เอกขาวมีความชำนาญในการติดต่อซื้อขายโดยไม่ลงมือเอง ใช้คนกลางรับของ ส่งของ และมักไม่อยู่ในพื้นที่เดียวกับผู้ซื้อจริง ทำให้สืบจับได้ยาก เขามีสไตล์การใช้ชีวิตแบบนักเลงเก่า สูบบุหรี่จัด ขับรถหรูรุ่นเก่า และมักนั่งฟังเพลงลูกทุ่งในห้องลับหลังร้านอาหารประจำ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักทั้งในหมู่เพื่อนนักพนัน และตำรวจสายสืบ จนกลายเป็นชื่อที่อยู่ในบัญชีเฝ้าระวังของหน่วยงานด้านยาเสพติด เช้าวันหนึ่งในช่วงปลายปี เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เกิดขึ้นกลางซอยรามคำแหง เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนจากสถานีตำรวจหัวหมาก วางแผนล่อซื้อยาเสพติดกับผู้ต้องสงสัย ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ โดยใช้เจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นผู้ซื้อทำทีนัดหมายกันในซอยย่อย ในขณะที่กองอาทิตย์บุปผา หรือที่คนในวงการเรียกว่าผู้กองโอ๊ตทำหน้าที่ควบคุมปฏิบัติการ เขาเป็นนายตำรวจหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นต่อหน้าที่ ต้องการขจัดยาเสพติดออกจากชุมชนที่ตนรับผิดชอบ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนจนกระทั่งเสียงปืนดังขึ้น ฝ่ายผู้ต้องสงสัยเปิดฉากยิงก่อน กระสุนแหวกอากาศพุ่งเข้าร่างผู้กองโอ๊ตต่อหน้าผู้ใต้บังคับบัญชา การปะทะกันเกิดขึ้นในพริบตา เจ้าหน้าที่อีกหลายคนรีบเข้าควบคุมสถานการณ์ เสียงปืนดังต่อเนื่องก่อนจะสงบลง เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความสูญเสียอันใหญ่หลวง ผู้กองโอ๊ตสิ้นชีวิตระหว่างทางไปโรงพยาบาล ผู้ต้องสงสัยที่หนีรอดจากจุดปะทะคือเอกขาว ส่วนชายอีกคนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ และต่อมาถูกระบุว่าเป็นน้องชายของเอกขาวเอง เหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการตำรวจ และสร้างความโกรธแค้นในหัวใจของเพื่อนร่วมอาชีพของผู้กองโอ๊ต หลังเหตุการณ์การเสียชีวิตของนายตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติระดมกำลังทุกหน่วยไล่ล่าชายที่ชื่อเอกขาวอย่างไม่ลดละ ข้อมูลจากการสืบสวนระบุว่า เขาอาศัยเครือข่ายคนรู้จักในหลายจังหวัดเพื่อหลบหนีการติดตาม ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง และสุดท้ายมาหลบซ่อนอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ข่าวการปิดล้อมบ้านกลางหมู่บ้านวังหินเริ่มกระจายออกไปในคืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่หลายสิบนายเข้าประจำตำแหน่งรอบบ้านหลังไม้สองชั้น ที่เอกขาวใช้เป็นที่กบดาน พวกเขาพยายามตะโกนเรียกให้มอบตัว เสียงลมผ่านเงียบขงันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเสียงปืนจากในบ้านดังขึ้น เอกขาวเลือกเผชิญหน้าแทนการยอมจำนน เขายิงตอบโต้เจ้าหน้าที่อย่างไม่หยุดยั้ง จนในที่สุด ฝ่ายตำรวจต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตัว เสียงปืนดังสนั่นทั่วหุบเขา จนกระทั่งความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจสอบในบ้าน พบชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในสภาพกอดอาวุธไว้แน่น เขาคือเอกขาว ผู้ต้องหาคนสำคัญที่ตำรวจทั่วประเทศตามล่ามานาน การสิ้นชีวิตของเขาจบลงในบ้านไม้กลางป่าลึก พร้อมเสียงถอนหายใจของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ หลายคนรู้สึกทั้งโล่งใจและเศร้าใจ เพราะถึงแม้จะปิดคดีได้ แต่ก็ต้องแลกด้วยเลือดของทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่และผู้ต้องหา เหตุการณ์นี้เป็นคดีที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนในเชิงกฎหมาย เพราะเกี่ยวข้องกับหลายประเด็น ทั้งการฆ่าเจ้าพนักงาน การมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และการใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะเดียวกันก็มีประเด็นเรื่องการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการจับกุม ฝ่ายตำรวจยืนยันว่า การวิสามัญฆาตกรรมเกิดขึ้นจากการป้องกันตัว เนื่องจากผู้ต้องหายิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อน แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักกฎหมายบางกลุ่มมองว่า ควรมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบว่ากระบวนการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่ การใช้กำลังถึงขั้นปลิดชีวิตควรเป็นทางเลือกสุดท้าย เมื่อไม่มีทางอื่นใด ส่วนคดีของน้องชายของเอกขาวที่ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุศาลพิพากษาให้จำคุกในความผิดฐานมียาเสพติดและอาวุธปืนในครอบครอง แต่ยกฟ้องในข้อหาฆ่าเจ้าหน้าที่ เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอที่จะระบุว่า เขามีส่วนร่วมในการยิงโดยตรง คดีนี้จึงกลายเป็นตัวอย่างของความซับซ้อนระหว่างข้อเท็จจริงและการพิสูจน์ทางกฎหมาย การเสียชีวิตของผู้กองโอ๊ตสร้างความสะเทือนใจให้แก่เพื่อนตำรวจและประชาชนในพื้นที่ เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่างกฎหมายกับโลกมืดของยาเสพติด ชื่อของเอกขาวจึงเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทั้งในฐานะผู้ต้องหาและตัวแทนของระบบอาชญากรรมที่ยากจะปราบปรามให้สิ้นซาก ในมุมของสังคมทั่วไป เรื่องนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ว่าควรมีขอบเขตเพียงใด บางฝ่ายเห็นว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบธรรม เพราะผู้ต้องหามีอาวุธและยิงต่อสู้ แต่บางฝ่ายกลับมองว่า รัฐไม่ควรตัดสินชีวิตใครในสนามรบที่ไร้ศาล ความขัดแย้งทางความคิดนี้กลายเป็นบทสนทนาทางสังคมที่ยืดเยื้อ ในขณะเดียวกัน กรณีนี้ยังสะท้อนวงจรของยาเสพติดที่หยั่งรากลึกในทุกระดับของชุมชน ตั้งแต่คนขายรายย่อยจนถึงผู้มีอิทธิพลในท้องที่ มันเผยให้เห็นภาพความเชื่อมโยงระหว่างอำนาจ เงิน และความสิ้นหวังของคนเล็ก ๆ ที่ตกอยู่ในระบบที่ไม่เป็นธรรม คดีของเอกขาวไม่ได้จบเพียงการเสียชีวิตของผู้ต้องหา หากแต่เปิดประตูสู่คำถามมากมายเกี่ยวกับยุติธรรมในสังคมไทย ประเด็นเรื่องวิสามัญฆาตกรรมยังคงเป็นที่ถกเถียง บางคนมองว่ามันคือความยุติธรรมในสนามจริง ที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องชีวิตตนเองและเพื่อนร่วมงาน แต่บางคนกลับเห็นว่ามันคือความรุนแรงที่รัฐมอบหมายให้ผู้ถืออาวุธ ซึ่งควรถูกตรวจสอบและจำกัดอำนาจอย่างเข้มงวด อีกหนึ่งประเด็นที่ยังคลุมเครือคือความเชื่อมโยงของเครือข่ายยาเสพติดที่เอกขาวเป็นส่วนหนึ่ง แม้เขาจะเสียชีวิต แต่คำถามยังคงอยู่ ใครคือผู้สั่งการ ใครอยู่เบื้องหลังการล่อซื้อ และมีใครได้รับผลประโยชน์จากเครือข่ายนี้หรือไม่ บทเรียนจากคดีนี้คือการบังคับใช้กฎหมายต้องเดินคู่กับความยุติธรรมและความโปร่งใส การสืบสวนต้องไม่ใช่เพียงการปิดคดี แต่ต้องเป็นการเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อสังคม การใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ควรมีมาตรฐาน ตรวจสอบได้ และเคารพศักดิ์ศรีของชีวิตมนุษย์ทุกฝ่าย เรื่องราวของเอกขาวหรือนายเอกชัย ชุณหชัย คือภาพสะท้อนของโลกที่ขาวและดำไม่เคยแยกจากกันอย่างสิ้นเชิง ชีวิตของเขาคือเส้นทางแห่งความขัดแย้งระหว่างกฎหมายและอาชญากรรม ระหว่างความทะเยอทะยานและความพ่ายแพ้ ในท้ายที่สุด เขาจบชีวิตลงในกระสุนของเจ้าหน้าที่ ขณะที่อีกชีวิตหนึ่ง ผู้กองโอ๊ตก็ล้มลงเพราะหน้าที่และอุดมการณ์ที่ตั้งใจไว้ สองชีวิตนี้อาจอยู่คนละฝั่งของกฎหมาย แต่ต่างก็เป็นเหยื่อของสังคมที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความสิ้นหวัง เรื่องของเอกขาวจึงไม่ใช่เพียงคดีอาญาในแฟ้มเอกสาร หากแต่เป็นภาพหนึ่งของประเทศไทยในยุคที่ยาเสพติด อำนาจ และความเหลื่อมล้ำทับซ้อนกันอย่างแนบแน่น และตราบใดที่ต้นเหตุเหล่านี้ยังไม่หมดไป ก็อาจมีเอกขาวคนต่อไปเกิดขึ้นในสังคมนี้อีกครั้ง